เอาล่ะกลับมาอีกครั้งที่ map Blue Lock Rivals นะครับ วันนี้เนี่ยลูกพี่ส่งภาพนี้มาอวดพี่นะครับเขาบอกว่าเขาเปิดได้ตัวนี้ Kaiser นะครับผมโอ้โห เป็นตัว World Class ตัวใหม่เลย นอกจากนั้นก็ยังทิ้งข้อความไว้ด้วยว่าตัวนี้สามารถยิงปั่นโค้งในแบบที่พ่อชอบได้ด้วย เพราะว่าลูกพี่ที่รู้ว่าพี่ชอบลูกปั่นโค้งนะครับตอนนี้ก็พยายามเปิดหาลินอยู่นะ แต่ไม่ได้สักทีหมดไปเยอะมากๆ คือตอนนี้ท้อแล้วครับท้อแล้วไม่อยากเล่นแล้ว พี่หาลินนานมากเลยนะเนี่ย หมดไปประมาณหมื่นกว่า Robux อะยังไม่ได้เลยเนี่ยครับลินตัวนี้นะ เพราะว่าพี่ชอบลูกปั่นโค้งนั่นเอง และในเมื่อน้องรีบอลเปิดได้ Kaiser แบบนี้แถมปั่นโค้งได้ด้วย ดังนั้นก็ถึงเวลาที่เราจะแอบเล่น ไอ ดี ลูกอีกแล้วครับ ตอนนี้ลูกพี่น่าจะไปเตะบอลนะ เตะบอลในชีวิตจริง เอาละครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันที่ ไอ ดี ของลูกพี่เอง และนี่อะไรมันกินผมลูกพี่วะเนี่ย โอ้โห คือแปลกๆเลยนะ หัวโรนัลโดมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า Kaiser เนี่ยมันเก่งมันแจ๋วจริงหรือเปล่า และมันยิงลูกโค้งได้อย่างไร ไหนดูซิจะบอกนะว่าลูกพี่เสียไปแล้วอ่ะ อ๋อนี่ไง โอ้โห น้องรีบอลรอบคอบอยู่แล้วครับ ล็อกไว้อย่างดี <laughs> นี่คือ Kaiser นะครับหนึ่งใน World Class ทั้ง สี่ แล้วก็เป็น World Class ใหม่ล่าสุดนะครับผม เพิ่งมาได้ไม่กี่วันนะทำไมรีบอลดวงดีจังเลยอ่ะ ไปแอบเติมมะเนี่ย นอกนั้นรีบอลก็จะมีซาเอะนะครับ แล้วก็ดอนลอเรนโซ อันนี้คือพี่เป็นคนเปิดได้เองจำได้แปด spin รู้เรื่อง ดวงดีจัด มาเดี๋ยวนี้เรามาลอง Kaiser กันดีกว่าครับ ในร่างของเอ่อคริสเตียโนโรนัลโด สู้ แต่ถ้าเกิดอยากลองอาจจะต้องไปลองที่เอ่อเซิร์ฟวีก่อนแล้วกัน พี่เล่นไม่เก่งอ่ะคือส่วนตัวไม่รู้นะครับไม่ได้ติดตาม map นี้เลยว่าตัวใหม่มันเก่งมันเจ๋งยังไง ส่วนมากพี่จะได้รับข่าวสารจากลูกพี่นี่แหละ ส่งมาขิงประจำสำหรับใครที่รู้ว่า Kaiser มันมีข้อดียังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ น่าจะเป็นประโยชน์มากเลย อ่ะมาลองดูกันเลยครับตอนนี้ Kaiser มีทั้งหมดสาม skill นะ ซี วี บี ก่อนอื่นต้องลองนี่ก่อนครับ skill C นะครับ Kaiser Impact โอ้โหชื่ออย่างเท่ เออ อ๋อเป็น skill ยิงนี่เองทำไมมันดูไม่ค่อยแรงเลยวะ มันดูแบบเหมือนไม่ค่อยแรงหรือเปล่าเดี๋ยวขอลองใหม่นะครับ อ่า อีกทีนึง Kaiser Impact มันดูไม่แรงนะ หรือคิดไปเอง คือมันต้องใช้ยังไงอ่ะ กดค้างไว้เหรอครับ อ่ะเดี๋ยวขอลองนี่ก่อนเลยครับผม skill V นะครับ skill V Emperor Dribble อ๋อ มันมีสอง skill เหรอ ถ้าเราครองบอลจะเป็นอีก skill หนึ่ง อุ้ย โอ้โห สุดยอดเลยครับ สมเป็นท่าวิ่งของจักรพรรดิในอีกที โอ้โหดูดิโคตรเท่แจ๋วว่ะน่าจะเป็นท่าที่ใช้บุกทะลวงได้อย่างดีแน่นอน นี่เป็นไง สงสัยจะต้องเอาไป combo กันหน่อยแล้วว่ะลูกตัวนี้ ใครอยากให้เราเล่น combo กันก็คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวนะ ใครวะน่ะ มาไงอ่ะเอ้ย อันนี้มันเซิร์ฟวีไม่ใช่เหรอ เซิร์ฟวีลูกพี่นะครับ สงสัยจะเป็นเพื่อนเขาอ่ะดีเลย เอานี่ไปน้อง Emperor Dribble เออ จัดไป ถือว่ามีคู่ซ้อม เดี๋ยวเราต้องเนียนๆเป็นรีบอร์นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าพ่อแอบเข้า ไอ ดี ลูก โอเค ตอนนี้รู้แล้วครับ พี่จะเอา ไอ ดี พี่เองนี่แหละเข้าในมือถือ และไปยืนเฉยๆ จากนั้นจะให้ทอมเนี่ยส่งบอลให้เรา เพียงเท่านี้เราก็จะได้ลอง skill อย่างเต็มที่ เป็นไง ฉลาดปะ ส่งมาน้องส่งมา Kaiser Volley จัดมากดรัวๆเลยครับ มันเป็นยังไง เปิดมาดิ ทอม ส่งมา อุ้ยโอ้โหเหมือนจะเห็นแล้วนะครับเมื่อกี้ โอ้ยปั่นโค้งจริงด้วยโอเคพี่เข้าใจแล้วเราจะต้องกดต่ำนิดนึงครับให้เป้ามันอยู่ต่ำเพราะว่าลูกโค้งมันจะโด่งหน่อยจะได้เข้าอ่ะน้องทอมส่งมาได้แล้วน้อง เฮ้ย สู้ โอ้โหแจ๋วว่าคือท่ามันเท่มากอ่ะ เฮ้ยพี่ว่าถ้าเกิดเอาไปเล่นกับลูกต้องเป็น combo ที่สุดยอดลงตัวแน่นอนนอกจากนี้ก็ท่านี้ก็ดีนะครับเอาไว้ยิงใช่ปะ Kaiser Impact น่าจะเอาไว้ยิงระยะใกล้หรือว่าจ่อๆได้ได้ดีนะ นี่ท่านี้ก็เจ๋งขอแค่เรารู้จังหวะกับเพื่อนนะครับหาเพื่อนที่รู้ใจที่ไม่ใช่ไอ้ทอมตัวนี้ <laughs> ทอมกว่าจะส่งอ่ะแล้วก็ท่านี้ครับท่า V เนี่ย ไม่รู้มันอ่านว่าอะไรนะใช้ได้ดีเลยไม่ต้องมีบอลก็ได้นะครับขอแค่มีเป้าหมายอยู่ด้านหน้า น่าจะเป็นท่าที่เอาไว้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรหาช่องนะครับหาช่อง หาช่องเข้าไปหน้าประตูแล้วก็ยิงด้วยท่า C มันน่าจะเล่นประมาณนี้แหละ เอ้ยโอ้โหไม่เข้าว่ะมันต้องยิงมุมแบบไหนวะตรงกลางเหรอแต่เท่มากอ่ะต้องเล็งประมาณนี้หรือเปล่าขึ้นอยู่กับระยะด้วยนะครับ เออโอ้โห สู้ มันเท่เว้ย Kaiser โอ้โหมิหน้าน้องรีบอลถึงเอามาขิงพ่อของดีจริง ไม่แน่ใจว่า Kaiser นี่จะปั่นไซก้อยหรือไซโป้งนะครับเราลองเล็งในฝั่งนี้บ้างไหมเผื่อเป็นไซก้อย อ๋อเออว่าเป็นไซก้อยว่ะคือสามารถปั่นได้ทั้งไซก้อยไซโป้งโป้งชี้กลางนางก้อยเลยนะครับตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากเขาบอกว่าลองวิ่งแล้วนายแย่งเราเตะดูสิ ใช่เหรอมันแย่งเพื่อนได้เหรอตัวนี้ทำไงอ่ะ โอ้ไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวเราต้องให้น้องรีบอลมาสอนเองแล้วแหละพี่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจมากโทรหาลูกแป๊บบอกลูกไปเลยว่าพ่อแอบเล่นของลูก <laughs> เดี๋ยวเราบอกทอมกันนะครับเราเรียกพ่อเรามาแป๊บ <laughs> จริงๆไม่ใช่นะครับจริงๆเรียกลูก <laughs> ไอ้ทอมบอกโอเคเฉย <laughs> เอาละครับตอนนี้พี่ก็ได้ทำการโทรหาลูกพี่เรียบร้อยนี่มาแล้วมาแล้วฮัลโหลครับลูก
ฮัลโหลครับพ่อ
เออไหนครับ Kaiser มาเล่นยังไงครับสอนพ่อหน่อยสิพ่ออยากเห็น skill มาหน้า
อ๋อได้ครับ
แต่ว่าพ่อขอเข้า ไอ ดี ลูกนะแล้วลูกมาเข้า ไอ ดี พ่อ
ได้ครับผม
โอเคสลับเลยครับแจ๋วเลย
ครับ
โอ้โหเมื่อวานลูกเปิดได้เองเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
ไหนครับ skill ตัวนี้มาเล่นยังไงครับเริ่มจาก skill C ก่อนเลยลูก
skill C ใช่ไหมครับมันเป็น skill เตะครับพ่อ
คือเอาไว้ยิงได้เลยใช่ไหมไม่มีอะไรมาก
ใช่ครับ
โอเค skill นี้น่าจะเข้าใจง่ายสุดแล้วนะครับสับขาหลอกและโป้งโอ้โห ไอทอมมัน save ว่ะน้องทอม save จัดงั้น skill V ล่ะครับ
skill V เหมือนจะเป็น skill เลี้ยงบอลนะครับแล้วก็พอเลี้ยงเสร็จจะมีโอกาสให้เรายิงได้ด้วยครับ
ฮะมีโอกาสหมายความว่าไงอ่ะ
คือแบบมันจะให้เรายิงครับผมก็คือพอเราเลี้ยงเสร็จแล้วครับตรง skill สองครับมันจะเป็นคำว่า Impact ครับแล้วเราให้เรากดเลยครับ
อ๋อก็คือกด V รัวๆเลยเหรอครับ
ครับผม
อ๋อโอเคโอเคมาทอมแอนเจอรี่เจอพี่หน่อยน้อง Emperor Ripple เอ้ยโอ้โหเหนียวจัดขออีกทีครับแต่เมื่อกี้เราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าหลังจากพุ่งเสร็จเนี่ยมันสามารถยิงได้เลยแบบรุนแรงด้วยนะการยิงคล้ายๆกับท่า C เลยนะครับลูกคิดว่าตัวนี้เก่งไหมเนี่ย
เก่งมากครับผม
เก่งมากเลยเหรอ
ใช่แล้วครับ
อ่าเดี๋ยวลองอีกทีนึงนะ skill V นะครับความเร็วจักรพรรดิไปเลยปึ๊บ นี่ไงเอ้ย
ฟู
สวยงามครับคือแบบว่าเหมือนตัวนี้ skill C เอาไว้ยิง skill V ก็เอาไว้ยิงแถมหลบได้ด้วย
เฮ้ย
<laughs> คริสติโนโรนัลโด ท่าอะไรไม่รู้นะไม่เคยดู <laughs> และนี่คือแม็กนัท ไปเลย
เฮ้ย
เอาเข้าเลยเหรอ
ใช่ครับ
คือท่านี้มันทำงานไงครับแม็กนัทเนี่ย
ก็คือพอเราเล็งปุ๊บอะครับมันก็จะยิงครับผม
และเข้าเลยเหรอร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะ
แล้วก็จะให้ไม่ครับก็จะให้โกรับครับถ้าโกรับไม่ได้ก็คือเข้าไปเลยครับ
เอ้าคือมันง่ายอย่างนั้นเลยเหรออ่ะลูกลองรับลูกนี้ให้ได้นะไปเลย
ครับผม
แม็กนัท ลูกเตะอบต
โห
คือรับยากมากเลยเหรอ
คือบอลมันมาช้าครับผมรับไม่ถนัดเลยครับ
แสดงว่าท่านี้โกงอะดิ
ใช่ครับมันโกงครับแต่ว่าพ่อน่าจะเล็งต่ำครับลูกมันเลยมาช้ามันเลยเลียดมา
อ่ารู้สูตรแล้วถ้างั้นน่ะเล็งต่ำทีนะ ไปเลย นี่เข้าว่า <laughs> เข้าร้อยเลยนี่หว่าไม่พ่ออยากเห็นในมุมของคนรับบ้างอ่ะมันรับยากใช่ไหมลูก
อ๋อถ้าเก่งๆก็คือรับรับไม่ยากเท่าไหร่ครับผม
อ๋อโอเคถือว่าเป็นลูกยิงที่มีประสิทธิภาพมากนะครับ ulti ของ Kaiser skill V แม็กนัททีนี้มาลองอีกท่าหนึ่งบ้างเอาละต่อไปเป็นท่าโทรหาแม่นะครับ ไม่ใช่ โอเคต่อไปเป็น skill C นะรีบอลเต็มตัวนะครับ skill C นะครับอ่านว่าอะไรไม่รู้ดูดิมันตีลังกาเตะเอาไปกิน อ้า เอารับได้เหรอ
ครับผมรับได้ครับถ้าจากยานอากาศ
รับง่ายใช่ไหมท่านี้รับง่ายใช่ปะ
เออไม่ง่ายเท่าไหร่ครับสำหรับผม
อ๋อระหว่าง skill นี้กับ skill V เมื่อกี้อันไหนรับยากกว่า
มันพอๆกันเลยครับแค่เมื่อกี้มันเลียดๆอะครับพอมันเลยรับยากแล้วแต่คนเตะครับแล้วแต่อย่าลิง
งั้นเจอมุมนี้หน่อยเป็นไง ลูกเตะองค์การบริหารส่วนตำบล เข้าไหม โอ้โหรีบอล super save ว่ะลูกนี้ของจริงเหมือนกันนะเนี่ยลูกเป็นโกบ่อยเหรอ
ครับผมเป็นโกบอยครับผมเซฟไปพันสามแล้วครับ
โอ้โหนี่พ่อเจอกับมาติเนสมาเนี่ยพ่อชอบท่า Kaiser volley ที่สุดแล้วครับอย่างที่ลูกรู้ก็คือพ่อเบียวลูกโค้งครับผม เอาล่ะงั้นลูกนี้ลูกโดนแน่นอนพ่อบอกเลยพ่อรู้วิธีเล็งละไปเลย Kaiser volley
เฮ้ย
สู้ โอเคเดี๋ยวเราสามคนนะครับจะไปถล่มคนจริงๆกันพร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
สักเกมแล้วกันสักเกมแล้วกันเดี๋ยวพ่อรับหน้าที่เป็น Kaiser ให้เอง
อ๋อโอเคครับงั้นผมจะเป็นโอลิเวอร์ไอคุกองหลังสุดซิกมา
อย่าลืมส่งบอลให้พ่อด้วยล่ะซิกมา
อ๋อโอเคครับ
ไปพิมพ์บอกทอมเลยไปเล่นกันตามมา เอาละครับตอนนี้เราอยู่ที่ขอบสนามนะครับอีกสิบวิเราจะได้ลองใช้ Kaiser กันในชีวิตจริงไม่ใช่สิในเกมจริงทีมงานของเรามากันพร้อมแล้วและนี่คือทีมฟุตบอลองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับเจอกับทีมระดับประเทศญี่ปุ่นนำมาโดยโรนัลโดแห่งโปรตุเกสนะครับไปแยกมาเด็กๆเดี๋ยวพ่อไปรอข้างหน้าสวยลูกส่งมาลูกทอมส่งมาน้องเออโอ้โหเป็นการต่อบอลที่ลงตัวสุดๆนะครับและ Kaiser Impact เฮ้ยเอา
อุ้ย
มันรับได้ไงวะ นี่ไงยิงจอจอเฮ้ยถามจริง
คือพ่อน่าจะยิงยิงกับทางมันเดาง่ายเกินนะครับเขาเลยรับได้
อ๋อครับผมโอเคไม่เป็นไรทอมเขาส่งบอลมาให้พ่อละ
ยิงเลยครับ ยิงเลยครับ ตรงนั้นเลยครับ ไม่เรียกเชื่อผม
ไคเซอร์ Impact เอ้
อ้า
ยอย่ามาเจ๋งกับพวกพี่ไอ้น้องขอเต้นหน่อยละกัน
แดบไปที เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ โห
มันยิงวินาทีบาป เรียบร้อยครับโอ้โดน Kaiser ฝั่งตรงข้ามยิงไปอีกหนึ่งลูกนะครับแล้วหมดเวลาพอดีนาทีบาปทำให้เกมนี้เราพ่ายแพ้ไปด้วยสามประตูต่อสองน่าเสียดายมากเลยพ่อว่านะ Kaiser สำหรับพ่อนะครับมันยังไม่โดนใจว่ะโอเคต่อไปพ่อจะใช้ซาเอะแล้วลูกไปเอาชิโดมาเดี๋ยวเราจะถล่มทีมเมื่อกี้กัน
ได้ครับ
ไปเลยลูกท่าไม้ตายประสานไป เป็นไงนี่คือสิ่งที่โกงกว่า Kaiser ครับเอาทำไมยิงไม่เข้าอ่ะ
อ๋อ เมื่อกี้มันไม่ติดครับ มันเลยไม่เข้าครับ
สวยลูกเอาละครับท่าไม้ตายประสานไป
อืม
ฮะ ทุกคนต้องตกใจกับท่านี้ไม้ตายพ่อลูกดราก้อนไดร
ดราก้อนไดรเอ้า
ชนเสาชนคาน
ไม่เข้า
โอ้โหและจบไปแล้วนะครับสำหรับศึกฟุตบอลยูโรฟ่าอบตครั้งนี้ทีมเราชนะไปด้วยสกอร์เท่าไหร่ลูก
ห้าต่อศูนย์ครับผม
โอ้ห้าศูนย์เลยเหรอแสดงว่า combo ซาเอะชิโดของเรายังเจ๋งเหมือนเดิม
เจ๋งแจ๋ว
เอาละครับและนี่ก็คือการแอบเล่น ไอ ดี ลูกแต่สุดท้ายก็ต้องเรียกลูกมาสอนอยู่ดีสำหรับตัวละครใหม่อย่าง Kaiser นะครับตัวละครระดับ World Class ที่ส่วนตัวพ่อคิดว่ามันยังไม่โดนใจพ่อเท่าไหร่แต่สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าอยากจะมีเคล็ดลับอะไรสอนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับในตัวละครของ Kaiser นะหนึ่งในดวงใจของพ่อตอนนี้ก็ยังเป็น combo ชิโดซาเอะเหมือนเดิมครับลูกคิดว่าไงล่ะ
ผมก็เหมือนกันครับพ่อ
แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องทอมด้วยนะครับใครก็ไม่รู้นะเรียกเขาว่าทอมเพราะว่าเขาใส่หัวทอมมาเล่นกับเราด้วยคือเขาเป็นเพื่อนลูกจริงใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเคงั้นพ่อฝากขอบคุณด้วยนะครับแหมมาซ้อมกับเราก็เอาว่าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับ map Blue Lock Rivals จะมีอัปเดตอะไรเข้ามาก็เดี๋ยวจะมาลองให้ดูไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ